แม่ค้าเดือดโพสต์เตือนภัยโดนโจรกวาดเกลี้ยงแผงทั่วตลาดวโรรส แม่ค้าสุดทนโดนโจรลักสินค้าที่เก็บไว้ขายย่านตลาดดังวโรรสที่จังหวัดเชียงใหม่สุดย่ามใจกลับมาก่อเหตุหลายครั้ง โดนกันไปหลายร้านค้า เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมบอกเล่าเรื่องราวเตือนภัยลงในเพจเฟซบุ๊กแฉเชียงใหม่ V2 ว่าช่วงที่ผ่านมาคนร้ายตระเวนก่อเหตุลักทรัพย์ลักสินค้าของร้านที่วางตามขายตามทางเดิน ย่านตลาดวโรรสหรือกาดหลวงเชียงใหม่ที่เก็บสินค้าไว้ในร้าน ในส่วนของผู้โพสต์นั้นถูกขโมยกางเกงยีนไปจำนวนมาก โดยคนร้ายจะลงมือช่วงกลางดึกที่ร้านปิดแล้ว แล้วกวาดสินค้าจากแผงที่วางไว้ และก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการซ้ำเติมความยากลำบากในช่วงสถานการณ์โควิด-19 จึงนำเรื่องราวมาโพสต์เตือนภัย ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวระบุว่ากาดหลวง กลางคืนตอนนี้มีขโมยตระเวนลักกางเกงยีนเป็นแถวตลาดวโรรสช่วงกลางคืนบริเวณทางเท้าฟุตบาทระหว่างตี 2เป็นต้นไป ความเสียหายหลายล้านมาก เมื่อคืนนี้ยังมาขโมยซ้ำอีก เป็นกางเกงยีนเป็นตั้งๆ ใช้เวลาขโมยประมาณ 10 นาที ขอเพจช่วยลงเตือนภัยให้สังคมด้วยค่ะ ภัยสังคมจริงๆ ทุกวันนี้ขายของไม่ได้เลยเพราะพิษโควิด-19 ยังมาโดนขโมยของที่หาเลี้ยงชีพอีก แบบนี้ขอทางเพจช่วยลงให้หน่อย ขอบพระคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านทองเสือมังกรเป็นต้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ซึ่งโพสต์นี้ผู้เข้าแสดงความคิดเห็นจำนวนมากประณามการกระทำของหัวขโมยรายนี้ พร้อมทั้งเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมให้ได้โดยเร็ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ สวัสดีครับ